สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ ที่สี่นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ บิตคอยน์ฟรีๆที่เราจะได้กัน เว็บนี้ ง่ายง่ายครับง่าย ตอนแรกๆเนี่ย สำหรับเว็บนี้ก็คือจะแจกบิตคอยน์ทุก สามสิบ นาที <laughs> นะ ทุก สามสิบ นาทีท่านสามารถเวียนมากดได้เอาบิตคอยน์ฟรีได้ แต่ตอนนี้ไม่รู้ทำไมถึงเปลี่ยนเป็น get free bitcoin every หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีก็คือ สามหกแปด ร้อยแปด สามชั่วโมง แต่ก็ ก็โอเคนะ <laughs> ก็ของฟรีอะครับ ลองดูชื่อเว็บก็คือทออ่าคอย อ่านว่า toast หรือ toast ไม่แน่ใจก็อ่านอ่านกันเองนะฮะอ่าผมอ่านว่า cointoast แล้วกัน beta สามนะ วิธีการสมัคร ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ตัวนี้ไว้ในคลิปวิดีโอนะครับ ก็ รบกวนเนาะ สมัครตามลิงก์ที่ผมแนบให้หน่อย ถือว่าเป็นการให้กำลังใจ กันเนาะแล้วก็ผมจะทำคลิปวิดีโอแนะนำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ Bitcoin ฟรีสไตล์เนี่ยแบบเนี้ย ผมว่าเล่นเว็บเดียวมันไม่พอหรอก นะมันต้องทำหลายๆเว็บรวมๆกันครับ มันถึงจะได้ ปริมาณที่ เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนาะ สำหรับใครที่ไม่ใช่สายขุดนะชอบสายหาของฟรี ก็ ลองทำตามที่ผมแนะนำดูนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้าเว็บนี้และตามลิงก์ที่ผมแนบให้นะครับ ก็มาที่ตรงนี้ ข้างล่าง Register นะครับผมก็กดเลยกด Register ก็ไม่มีอะไรครับ ใส่แค่ username ตัวนี้ รหัสตัวนี้ บอกเลยนะครับ รหัสตัวนี้ท่านจะต้องเซฟเก็บไว้นะครับ ต้องจำต้องจำไว้นะครับ รบกวน ทำเป็น Memory ไว้เนาะ โอเค แล้วก็ใส่อีเมล อ่าอีเมลอีเมลอะไรก็ว่าไปอีเมลของท่านอ่ะ อ่าแล้วก็ confirm ซะ user นี้ก็ตั้งตามแล้วแต่จะตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็คลิก อันนี้ผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่าผมได้สมัครไปแล้ว แล้วก็คลิกตัวนี้ ว่าตัวเองว่าท่านเนี่ยไม่ใช่ robot แล้วจากนั้นก็กด register จากนั้นถ้าเกิดเรากด register เสร็จแล้ว มันก็จะมาหน้านี้ dashboard ตัวนี้เลย แล้วทำยังไงจะได้ Bitcoin ฟรี ก็มาตรงนี้ครับ พอเสร็จตรงนี้ แล้วก็มาคลิกที่นี่เลย get Bitcoin อ่ากด get Bitcoin โอเค จากนั้นก็ กด get Bitcoin อีกรอบหนึ่ง ทีนี้รอเวลาตรงนี้นับถอยหลังนะครับ รอเวลานับถอยหลัง โอเค หลังจากนั้นนับถอยหลังเสร็จแล้วก็กด next แล้วยังไงต่อ ก็มาคลิกที่นี่ครับบอแมนหุ่นยนต์ อ่า โอเค จากนั้นก็ get bitcoin อีกรอบหนึ่ง พอเสร็จแล้วเป็นยังไง ได้แล้วครับ you receive แปดร้อยซาโตชิ อ่า เข้าไปเช็คที่ dashboard เข้ายัง เข้าแล้วครับ อ่า เรียบร้อย รออีก หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีนะครับ อ่า ก็จะได้อีก และใครที่ชอบ ชิงโชคเสี่ยงดวงก็ไปที่ Raffle ตัวนี้ผมไม่เคยเล่นนะ เหมือนจะเป็นประมาณว่าเราซื้อ เหมือนซื้อลอตเตอรี่อะครับ ผมว่างั้นนะ เปิด ticket อะไรพวกเนี้ย ผมไม่เคยเล่น ตัวที่ผมเล่นบ่อยๆ ก็คือเกมคล้ายๆโป้ก้อยอะครับ มาตรงเนี้ย multiplayer เนี่ย นะ มาตัวนี้ ก็คือคล้ายๆเล่นสูงต่ำอะครับ เหมือนเหมือนเราเล่นสูงต่ำเนาะ ขั้นต่ำก็คือ ยี่สิบห้าซาโตชิ อ่า เราก็เลือกฝั่ง ก็คือ low นี่ก็คือตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบเก้า ก็คือมันจะมีตัวเลขวิ่งนะ หลังจากกด ท่านจะแทงเท่าไหร่ แทงทีละยี่สิบห้า โอเค ถ้าเกิดเสียก็เสียยี่สิบห้า ได้ก็คือได้ทีละยี่สิบห้า อ่า หรือถ้าเกิดสูงคือตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดถึงร้อยนะครับ อ่า แทงขั้นต่ำก็คือยี่สิบห้าซาโตชิ สูงสุดก็คือ สองพันห้าร้อย อ่า เล่นเยอะกว่านี้ไม่ได้ อ่า สมมติ อ่า เล่น ผมจะลง ยี่สิบห้าซาโตชิเนาะ ระหว่างก็คือตัวนี้เรามาเล่นระหว่างที่เรารอ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีก็ได้ อืม มันก็จะได้เยอะพอสมควร ตอนนี้ผมมีทั้งหมด สี่หมื่น ซาโตชิเนาะ โอเค ผมก็จะแทงสูงแล้วกัน ยี่สิบห้า ดูดิ ตัวเลขจะออกมาเป็นอะไร อ่า ผิดนะครับผม ผมเสียไป ยี่สิบห้า ผมมันอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ก็คือมันเป็นโลเนาะ ผมกระทบดีกว่า ผมจะเอาคืนนะ ใครเล่นหัวก้อยก็น่าจะเข้าใจเกมนี้อยู่นะครับ รอบสองดอกสองเป็นไร โอเค อ่า ผมได้มาแล้ว อันนี้ผมชนะนะ อันนี้ผมชนะ อืม โอเค ก็ลองดูนะครับสำหรับเว็บนี้ยังไงก็ สำหรับสายฟรีนะครับ อ่า ก็ลองดูตัวนี้ อ่า เว็บนี้ ขั้นต่ำผมว่า น่าจะโอนเข้ากระเป๋าตังค์ของเราเนี่ยประมาณ ถึงประมาณ ห้าหมื่น หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า บี ที ซี เขาก็จะ transfer เข้ากับ เข้าไปในกระเป๋าตังค์ของเราอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ผมได้ประมาณ สี่หมื่น แล้ว อืม ที่ได้สี่หมื่นเร็วเพราะว่าอะไร ก็แต่ก่อนมันมันแจกบิตคอยทุก สามสิบ นาทีอ่ะ ตอนนี้มันไม่รู้ทำไมมันถึงเลื่อนมาเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที แต่ของฟรีก็ทำทำไปครับผม หลายๆเว็บรวมๆกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบ แค่นี้แล้วกันนะครับผม เอาไว้ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิป มาแนะนำเว็บอื่นๆอีก ซึ่งยังมีอีกหลายเว็บฮะที่เรา สามารถได้บิตคอยฟรีๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ